สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับน้องนะจ๊ะกับพิธีกรคือเก่าเนาะมื้อนี้พิธีกรเพิ่นสิพาเฮ็ดหยังเนาะหั่นหมูเฮ็ดหยังพิธีกร
ผัดไอ้
หน่อไม้
หน่อไม้พริกแกงใส่หมูไอ้
ใส่หมู
สันคอสันคอ
อ๋อมื้อนี้หน้าฝนเนี่ยเด้อจ้าเด้ออย่าฟ้าวเบื่อเด้อบ้านน้องก็สิกินแต่หน่อไม้เลยจ้ะ มื้อนี้พิธีกรเพิ่นสิมาหั่นหมูเนาะจ้ะนี่ หั่นหมู ผัดหน่อไม้จ้ะนี่จ้ะเฮาสิมื้อนี้เฮาสิผัดเครื่องแกงเด้อจ้ะใส่ใบยี่หร่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเครื่องแกง กะเปลี่ยนบ้างเนาะจ้ะกินแต่ผัดกะเพราหลายก็มาเปลี่ยนบ้างตามสไตล์เนาะจ้ะเนาะ หั่นบางๆนี่ เอาช่วงกลางมันหั่นมีดมันคม เพราะมันแอ่น หั่นนอนๆชิ้นใหญ่ๆจ้ะมันก็จะเป็นตากิน พอลืมไปว่าปีนี้ก่อนเพิ่นบ่ค่อยมีแขวนะจ๊ะ <laughs> หัวขวนเราอีกว่ะ จ้ะ นี่เนาะจ้ะช่วงนี้มันก็หน้าฝนเนาะจ้ะหน่อไม้เฮาก็ได้มาเองเนาะหม้องที่ทำงานงานพิธีกรเนี่ยเว้าสิตกลาวล่ะตกไทย หม้องเฮ็ดงานพิธีกรมันมีหน่อไม้กิมซุงอยู่หลายกออยู่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยได้มา 2-3หน่อนี่ก็งามเลยจ้ะนี่ ได้เต็มหม้ออยู่เมื่อก่อนก็แกงบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วมันถ่ายไปหลายแล้วหมู่เพิ่นอยากกินแกงเปอะเนาะจ้ะก็เลยแกงให้กิน อันนี้น้องแบ่งไว้เนาะจ้ะนี่ เลยจะมาผัดเครื่องแกงนี่จ้ะใส่หมูใส่ใบยี่หร่าเนาะจ้ะนี่ใบยี่หร่าน้องก็เตรียมไว้แล้วนี่หั่นเตรียมๆไว้เลยจ้ะ ค่ะ มีเนื้อหมูอยู่นะจ้ะเนาะนี่ ใส่เนื้อก็แซ่บเนาะจ้ะแต่เนื้อช่วงนี้แพงก็เลยบ่ได้ซื้อ
อันนี้สันคอสันคอ
ก็เลยใส่สันคอหมูแทนจ้ะ จะหั่นบางๆชิ้นยาวๆแซ่บจ้ะ
บ่เคยกินหมูตัวใดดอก
บ่เป็นหยังก็หั่นไปโลดอ่า หั่นบางๆเนาะจ้ะเพราะว่ามันก็บ่เหนียวดอกจ้ะแต่เวลา เฮาอายุหลายแน่น่ะยำหยังก็ติดเนาะจ้ะนะติดแข้วติดฟันนะจ้ะ <coughs> ทานอะไรหน่อยก็จะติดฟันก็ หั่นชิ้นใหญ่แต่บางให้มันน่ากินเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้หน่อไม้ผัดเครื่องแกงใส่หมูเด้อจ้ะใส่ใบยี่หร่าน้องอาจจะพูดภาษาอีสานหรือไม่ก็ พูดปนๆกันกับภาษากลางเนาะจ้ะเนาะ วัตถุดิบน้องก็เตรียมเรียบร้อยแล้วจ้ะมาลงมือผัดกันเนาะจ้ะเนาะ ไปรอบทิศเลย พริกแกงแล้วแต่ผู้มักน้อยมักหลายเด้อจ้ะ มักหลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะเนาะมักน้อยก็ใส่น้อย มันก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะเพราะแบบน้องซื้อมาแบบเผ็ดปานกลางมาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ผัดต่อให้มันหอมหน่อยนะจ๊ะเนาะ เอาหมูลงจ้ะ ผัดหมูก่อนจ้ะค่อยปรุงเครื่องเนาะจ้ะเนาะปรุงทีหลังก็ได้เครื่อง หรือจะปรุงเลยก็ได้จ้ะ บ้านน้องก็จะปรุงเครื่องไปเลยนะจ๊ะเจียวๆหน่อยพี่ให้หมูมันสุก ใส่เครื่องไปเลยก็ได้จ้ะ มีรสดีมีน้ำตาลจ้ะ แล้วก็มีน้ำมันหอยซอสฝาเขียวใส่หมดเลยจ้ะ จะจามแล้วเด้อทีนี้ <laughs> โอเค ผัด ก็จะไม่ค่อยเหมือนบ้านอื่นกันเนาะเพราะว่าแต่ละบ้านก็สไตล์ใครสไตล์มันเด้อจ้ะอย่าว่ากันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เขาจะว่าบ้าน Nong Naja กินเป็นแต่หน่อไม้บ่มันว่าก็กินเป็นทุกอย่างค่ะแต่บังเอิญว่าวัตถุดิบพอมีอะไรบ้าง วัตถุดิบเรามีหน่อไม้เราก็กินแบบนี้แหละจ้ะเพราะว่ายุคประหยัดเนาะอะไรก็แพง หน่อไม้เราหามาเองได้แล้วก็จะกินปลาพริกแพงตามเมนูพี่เอาหน่อไม้ลงค่ะ รสชาติที่พี่ยังไม่ ลงไปก่อนกันนะจ๊ะ ลงหน่อไม้แล้วนะจ๊ะเนาะ <laughs> แต่บ้านน้องก็ไม่เถียงนะบ้านน้องส่วนใหญ่กินหน่อไม้นะชอบกินหน่อไม้ <laughs> พี่คนชิมยัง แซ่บบ่พี่นิกร เต็มกระทะอะยะ เพื่อได้กินมื้ออื่นนำเด้อจ้ะเนาะ เอาทีนี้เอามาลง เอาใบมะกรูดมาลงจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมแล้วกดไลค์กดติดตามให้จ้ะ จ้ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้น้องด้วยจ้าเด้อ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป น้องกับพี่นิกรก็จะตามไปให้กำลังใจอยู่จ้ะ ถ้าเผื่อบ้านไหนเจอแต่พี่นิกรก็คือเราแบ่งกันไปเด้อจ้ะ อาจจะไม่เห็นน้องจ้ะ ก็แบ่งๆกันไป พี่นิกรไปบ้านนี้ น้องก็ไปบ้านนู้นเนี่ยจ้ะ แบ่งกันไป แบ่งกันไปให้กำลังใจเพื่อนๆจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากหน่อยเด้อจ้ะ หน่อไม้ผัดเครื่องแกงใส่ใบยี่หร่าใส่หมูจ้ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยจ้ะ เอาลงเลยจ้ะ ว่าซั่นก็พ้อกันคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อ ฝากหน่อยจ้า ที่ว่าบ้าน Nong Naja กินเป็นแต่หน่อไม้ มันหน้าหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ อันใดเฮาประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะจ้า เพราะว่าหน่อไม้เฮาหามาเองเนาะจ้าเนาะ ก็มาพลิกแพลงเฮ็ดกับข้าวเอา พ้อกันคลิปต่อๆไปเนาะจ้า คลิปต่อๆไปเนาะจ้า สวัสดีค่ะ